ยืดอะไรยืดอะไรโอ้ยไม่ได้แมงดา หยุดเอาไหนไหนไหนอุ้ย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 เกือบเหยียบเลยอุ้ยกบก็ได้อะ นี่อ่ะ โถโถคนมันอ่อนก็คนมันเก่งอ่ะใหญ่ขนาดนั้นโอ้ยตัวใหญ่จริงว่ะ อ๋อโถทุกคน โอ้เกินคาดเนี่ยไปขายได้เป็นโลเลยอ่ะเวลาเขาทำปลาเขาผ่าตรงท้องแล้วเขาก็เอาขี้ออกเลยเนาะ นี่ สมุนไพรจากต่างแดนครับต้องไปหาในป่าโอ้เวลาเขาต้มเขาก็ต้มกบไปตัวนี้นะ หากบ อร่อยว่ะ ค่ำคืนนี้มาหากับข้าวให้สาวๆได้ที่แล้วไง <laughs> กับแกมต้องมา กับข้าวพรุ่งนี้เช้าครับนี่แต่ตัวน้อย ยุทธกับเชแม่กำลังมาเอาปลานะครับเพราะว่าปลาเยอะมากรู้สึกว่าจะไม่มีคนหาอะไรไงอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่นั่นแหละ คือมันหาง่ายไง นั่นแหละเข้าตรงขาไปนู่นแล้วนู่น นี่อ่ะเนี่ย ตายเปื้อนกี่คนเลย น่าเอา อยู่ใต้นั้นน่ะในกองไม้อะ งมเอางมม อะไรเนี่ยมือไม้อ่อน เอาขี้โคลนทั้งนั้นเลยนี่ แปซิฟิกส่งเขาประกวดด้วยใช่ไหมเอามาใช้ดูดิผมหาปลาไม่ได้ครับเพราะว่าปลามันเร็วมากกลางคืนนี้น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปหาปลากันนะครับทุกคน อ่ะดูครับยิงปลาจ่อๆยิงไม่โดนนี่ไปกินขี้เฮ้ยโอ้ผลงาน นี่ตัวไม่ใหญ่ก็ได้อยู่คือ มันแบบว่าไงมันเหมาะแก่การใช้ ปลาแบบว่าน้ำไม่แรง <laughs> ถ้าแรงนี่คือยิงไม่ทันปลา ได้หมดแหละนะอยู่ที่ฝีมือคน ยุดอะไรยุดอะไรโอ้ยไม่ได้แมงดา หยุดเอา น้ำพริกอร่อยเอาให้สามน้องมีแมงดาด้วยแสดงว่าน้ำดีอ่ะ เอาไม่กล้าจับหรอ จับหลังไงโอ้โหเดี๋ยวผมพี่จับให้ดูไหม มา จับอย่างนั้นแหละ โหไม่เคยจับไงตัวผู้ตัวเมียดูไงดูไง เอาปลาก้างมาฝากแล้วนะ ใส่เอามีทั้งแมงดา มีทั้งปลาด้วยโอ้โหแสดงว่าน้ำที่บริสุทธิ์มากครับทุกคน อุ้ยห้วยเกวลานนาอยู่อีกหน่อยทำโฮมสเตย์บอกคนดูทีนะเขาจะมาเที่ยวนะมาหาปลาพี่นะ หากินก็ง่ายด้วยอ่ะ โอ้โหตัวใหญ่
เนี่ยใหญ่สุดในวันนี้
ใหญ่สุดวันนี้แหละ ดูดีมาก
ออกยากเลยนะ
ที่จริงปลาพวกนี้นี่มันเนื้อมันดีกว่าทุกสิ่ง
คือเนื้อมันแน่นอ่ะพี่ว่ามันเนื้อแน่นก็
ผมไม่ค่อยกินเลยไม่เข้าใจ
ปลาเลี้ยงมันเนื้อมันจะลุยๆมันจะไม่แน่นไง
มันจะมีกลิ่นคาวไง เออ ถ้าขูดออกเกล็ดออกนี่
นี่ จัดไป
เอามีดไปมีดหนึ่งเคลียร์
ปลาอะไรวิ่งเข้าตีนครับทุกคน
เออมันต้องดันลง
โดนปลาแน่ๆ
ไปขันมันดิ
ปลาหรืองูเข้าตีนวะ ยุดปลาอะไรเข้าตีนวะเนี่ย
ตีน
อุ้ยไปแล้ว
ดึง
ฮะ
ดึง
โอ้กบ ไหนไหนไหนอุ้ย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 เกือบเหยียบเลยอุ้ยกบก็ได้อ่ะ
โอ้กบนี่ ได้เมนูแล้วพรุ่งนี้
นี่พี่ก็ไม่เห็นนะกี้ไม่อยู่เนี่ย
ไม่เห็นถ้าไม่ส่งเลย
รีบจับทำไมเนี่ยยังไม่ได้เห็นตอนมันง้าง
ถ้าไม่รีบก็ไม่ถ้าไม่รีบก็ไม่ทัน
ไม่เรียกไม่ได้กินใช่ไหมอ่ะโอเคโอ้แมงดาก็ได้กบก็ได้ว่าคืนนี้หมานอ่ะ กบห้วยครับนี่ยศของแท้อ่ะ
ผมพูดครับ ใช่ครับ
อีกหนึ่งตัวนี่ ธรรมชาติสุดๆไม่โดนวะ
ที่บ้าน
นึกว่าเจอกุ้งกล้ามกราม
มีแต่คนกล้ามกรามครับ เนี่ยมีตัวพี่เนี่ย ปลาไหลปลาไหล
ไหนมีปลาไหลด้วยเหรอ
ไหลครับเนี่ย
น้อยโอ้ตัวดีเว้ยปลาไหลหนึ่งงู อุ้ยน่ากินมากเลย
ปลาไหล
เกล็ดเต็มที่เลยปลาไหล เกล็ดหนาเลยอ่ะ
วางไว้ตั้ง
งูเว้ย
เสียบนี้แหละ
ได้อยู่
เสียพอ ไหนละ หมดละ มันกินอีกนะ มีมัน เสียบไปตัวแล้วค่อยถอดดีกว่า
ทีเดียวเลย
ที่เกียจถอดทีเดียวมัน
ใช่ไหมโอ้ได้อยู่ประมุง
ง่ายมากครับ
ปลาตากเหรอ ดู
จากผู้ใหญ่บ้าน
โอ้โหดังโบ๊ะ จั่วลมบ้าโอ้นี่
ประกาศจากผู้ใหญ่บ้าน
มีสองตัว
มึงไม่ประกาศไม่ใช่ไหมประกาศเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับพ่อ
ได้อยู่ครับเราก็ พอกินแน่นอนครับคืนนี้
โอ้ย
โอ้ไม่ทันไอ้คำว่าแป๊บหนึ่งเนี่ย
เพราะว่าแป๊บหนึ่งของพี่นั่นแหละ
โถคนมันอ่อนก็คนมันเก่งอ่ะคือมันเทียบกันไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวของพี่ <laughs> เกือบไม่ได้กินกัน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอดูก่อนตัวอะไรอ๋อเห็นแล้วเต็มตา ไม่ใช่แม่งดูดิตัวอะไรปลาไหลเปล่าขอดูก่อน
อะไรครับ
โอ้ยทุกคน
คนใส่เลย
กับข้าว ทำไมมันอยู่อย่างเงี้ยงูเหลือมงูอะไรเนี่ย
งูน้ำนะครับงูไซงูไซ
งูไซนะก็ ต่างคนต่างอยู่เนอะต่างคนต่างหากินเนอะ มันไม่กลัวเลยนะเดี๋ยว เจอปลาไว้
นี่
เอาเลยเลยเลย
ซ้อม
นี่ได้อยู่นี่ตัวนี้ตัวโอ้โหเยอะเยอะเยอะ เบิ้ลเบิ้ล
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ทัน นี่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 
โดนละมันเจ็บละ
ไปละ
โดนอย่างไว ตามง่าย
ไม่ทันละ ไปละทุกคน เนี่ยจัดไปอีกแล้ว อ๋อ งานกันนั่น ตัวจัดอีกแล้ว ใกล้ถึงโซนที่จะขึ้นแล้วนะครับเป็นหัวฝายของหมู่บ้านเขา ปด
มันเนี่ย ตัวนี้โคตรใหญ่เลยว่ะ
ใหญ่แล้วนะ อากี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้ไหมอ่ะ
มาเลย มันเนี่ย ตัวใหญ่นะ
เห็นไหมอ่ะให้ชิแม็กเนี่ยเห็นนี่พี่เห็นตรงนี้เห็นชิแม็กมาทางนี้พี่เห็นตัวอยู่นี่นี่หัวโผล่นี่
ผมยิงไม่โดนผมยิงไม่โดนหรอก
ต้องชิแม็กนี่ชิแม็กเข้าได้อยู่ไม่ต้องยุบไม่ต้องชิแม็กเข้าตรงนี้ร่องนี้เข้าโบ๊ะเลยเนี่ยเข้าร่องไม้เนี่ย
หยุดยิงไง ผมยิงไม่โดน
ยุดเอา ยุดโชว์หน่อย
เอออยู่เลย
ยุดมันอ่อนอยู่
ไปอยากล้มมึงอ่ะ
อ่ะพี่เห็นยังเนี่ย ไปยังวะเนี่ย
นี่
อยู่เนี่ย
ไหนแล้ว
อยู่มั้งไม่นะอยู่เห็นชีพอยู่เนี่ย ยุดอยู่นี่นั่นแหละ นี่ ดูไฟเห็นป่ะเห็นหัวป่ะ เห็นตัวป่ะ โบ๊ะนะโดนเลยนะ ยุดบอกว่าตัวใหญ่มันเล็งหน้าดูเลย เห็นไหม เห็นเปล่า ไม่โชว์ฝีมือนะ เออ นั่นแหละ ดู ใหญ่ขนาดนั้นโอ้ยตัวใหญ่จริงว่ะ อ๋อโช ได้อยู่นี่ตัวใหญ่โชว์ใช่ไหมโอ้ใหญ่จริงว่ะ
ใหญ่แท้ว่ะ
เอา ตัวนี้ยังกับปลาช่อนเลยอ่ะ
ใช่ ถ้าขึ้นไปเรื่อยๆมันจะใหญ่กว่านี้อีกพี่
หรอ
ใช่พ่อผมได้มานั้นโอ้
หรอ
4-5 ตัวนี่เป็นกิโล
แสดงว่าตัวใหญ่ครับคืนนี้มันเป็นปลาธรรมชาติครับเป็นปลาดำนะครับปลากั้งครับ ยาพอซูนะครับก็ถือว่าเป็น ปลาที่ค่อนข้างมีเยอะในน้ำธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้เป็นปลาที่เลี้ยงครับหากินกันง่ายๆแบบนี้นะ สุดจัด อ่ะเดี๋ยวไปดู ผลงานกันต่อ มาดูผลงานปลาที่ยุดได้ก่อนว่าเยอะขนาดไหนนี่โอ้โหทุกคน โอ้เกินคาดเนี่ยไปขายได้เป็นโลเลยอะ ไหนว่ากบโดดยังอ๋อนี่กบ มีกบมีแมงดานี่แมงดาเป็นอยู่ โอ้ย หลายตัวเหมาะมาก ถือว่าได้จับกบดิจับกบดิตัวใหญ่ไหม ตัวไซส์ดีนะเนี่ย
โอ้โหใช้พอดีเลยพี่
ไซส์กำลังกินเลยอะ หลงได้ไงวะเนี่ยขาดปลาดุกนะเนี่ย
ใช่
กับปลาสะแงะปลาไหลอะ <laughs> เมื่อกี้ยังมาเราเป็นเรื่องเลยนะ เช้าแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมให้สาวมานอมาทำอาหารให้อีกหนึ่งมื้อซึ่งมันเป็น signature ที่ผมอยากจะได้เห็นเขานำวัตถุดิบมาจากทางฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แต่ว่าผมต้องให้ดูสิ่งที่ผมหามาก่อนนะครับ นั่นก็คือปลานะครับปลาดำแล้วก็ปลากังแล้วก็ที่สำคัญจะมีกบ คือพี่ได้แมงดามาตัวหนึ่งมันหายอลิสา เนี่ยหาในน้ำนี่แหละนะครับ เยอะมากนะ เดี๋ยวถามสาวมะนาวก่อน ปลาเนี่ยเรียกอะไรใช่ยาพอซูไหม ยาพอซู
โทลี่
ตอลิอ๋อตอลินะอ่ะ signature ครับนี่ฟุกมากเลยเจอกบ นี่ กบ
ภาวะวิโภ
รีโพนะ แต่ว่าแมงดาไม่เจออุ้ย sorry <laughs> นะเสียดายมากนะไม่งั้นจะให้ดูแล้วมันบินไปแล้วปลานะ ขนาดไปเอามานะคือก็โดนหนีออกหมดเลยนะครับจริงๆเยอะกว่านี้นะก็ไม่แน่ใจเมื่อคืนเราเอาไว้ข้างนอกมีสัตว์ป่ามากินหรือเปล่าเพราะมันจะมีพวกตัวหนู แล้วก็จะเป็นพวกไอ้ กระรอกหรืออะไรกระแตหรือว่าไอ้ตัว เห็นอะไรเงี้ยมานะครับเมื่อคืน เดินให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็น้องเขาก็พักผ่อนนะครับพอเช้ามาผมก็เลยให้น้องเขาทำอาหารนะครับเนี่ยก็วันนี้จะเป็นเมนู signature นะครับเดี๋ยวจะให้ดูสมุนไพรที่เขาเอามานะอันนี้คือบอกก่อนเลยครับว่า ผมไม่รู้จักแต่ฝั่งไทยมีป่ะไม่รู้แต่เขาบอกว่าจะเป็น signature ของเขานะเดี๋ยวดูก่อน เจ้าแกะให้ดูหน่อย
นี่ว่าโมก็เป็น
ต้องให้น้องเขานำเสนอครับเป็นอาหารของเขา นี่อะไรมาดูใกล้หน่อยอลิสาลูก อะไร
คุณละคุย
เครือเคว้ง
คุณละ
ภาษาเขาเลยอ๋อนี่นะ
คุณละคุย
ดู มันคืออะไร อันนี้เขาตากแดดไว้หรือว่ายังไงเนี่ยดู
ใช่ค่ะค่ะ
กี่วันตากนานไหม
อันยังก็เน็ตลูกสาวนะเนาะ เอออันเนี้ย
อ๋อ
บันเนอร์เลย
โอเคเดี๋ยวเราจะทำปลากันก่อนนะครับก็
คุณหนึ่งว่าที่ความหรอ
จากนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะ
ความที่มักใช้
ให้น้องไปทำอาหารสูตรของเขานะครับเจ้า มีสวยๆเหมาะกับเจ้ามากเลย <laughs> ทู่จังเขาบอกเดี๋ยววันนี้จะไปรับคม นะอ่ะโอเคเดี๋ยวทำกับข้าวก่อนทำปลาก่อนทำกบก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ ไปทำอาหารนะครับนะ ปลากังมันเนื้อมันหนาหรือเกล็ดมันหนาหรือว่า <laughs> มีดมันเริ่มทู่ครับไม่ได้รับเลย อ๋อเวลาเขาทำปลาเขาผ่าตรงท้องแล้วเขาก็เอาขี้ออกเลยเนาะ อ๋อตัวใหญ่เนี่ยโอ้ยเนาะ อุ้ยอะไรลูก กบกลัวเหรอลูก เราลูกสาวกลัวกบ นี่ฮะ ถ้าทำปลาเขาแปลกมากเป็นบ้านเรานี่ผ่าแบบแนวนอนเขาผ่าแบบแนวขวางนะครับ เป็นสาวที่ทำกับข้าวเก่งแล้วก็อร่อยนะครับอ่ะ ไอ้สาวดูเอากบให้เขาดูหน่อย ไอ้กบเอาไม่กล้าจับอ่ะสำรองเจ้าเออเอากบอ่ะ บุกมาเจอกบป่า ตัวใหญ่ด้วยครับน้ำใสกิ๊กเลยเนี่ยเข้ามาดำในโขดหินโอ้ก็คือผักก็ผ่านแนวนอนเนาะ
ผมไม่รู้จักหรอ
เขาเอาเครื่องในไหมปกติเนี่ย
ปกติ
ไม่เอานะก็แบบตามเขาเลยลูก เดี๋ยวเขาจะทำความสะอาดปลากับ กบแล้วก็ของที่หาได้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป ดูเมนูวันนี้ครับเป็นเมนูทางฝั่งบ้านเธอรับรองว่าทุกคน อาจจะยังไม่เคยเห็นหรือแม้กระทั่งอาจจะแค่ผ่านตาเพราะเขามีสมุนไพรเด็ดมาบอกแล้วไงว่ามันต้องมีทีเด็ดถ้าพาสาวมานอมานะครับ อืม เอาแค่นี้เป็นตอน
อืมเนี่ยก็
ๆนี่นะขอกินแล้วนะกบก็เป็นตัวนี้ เมนูจะชื่อว่าอะไรนะอลิสาบอกหน่อย
ชิลามือนะมันที่นั่นคือชิตะกุน ที่นั่นนะ
ฮาซีอ่ะ ฮาซีโตอ่ะก็
ฮัสตัว
ตัว
ว่า
<laughs> ตัว
ใครไม่ถูกเหมือนกัน
เอา มาดูเครื่องเทศที่น้องเขาใช้นะครับตอนนี้คือเขาเตรียมพวกวัตถุดิบแล้วนะครับก็จะมีพวกหอมเห็นไหม ตำเข้าไปนะแล้วด้านล่างจะมีพวกผักชีแล้วก็จะมีมะนาวมีข่าเห็นไหมเครื่องเทศสามรสนี่คือจะตำแบบจัดจ้านนะครับรสชาติจะออกมาแบบหอมกลิ่นสมุนไพรนะ อืม อันนี้มันจะมีกระเทียมด้วยนะครับนอกเหนือจากหอม เห็นกระเทียมกระโดดมาตอนที่น้องเขาตำแล้วมันกระเด็น พริกนี่ก็คือขาดไม่ได้เลย เกลือ เขาบอกว่าเขาจะกินแค่เกลือกับชูรสเท่านั้น
ชุมมากเลยพี่
คืออะไร อืม คือเหมือนการหมักเครื่องให้เข้ากันอ่ะ ก็ใช้ขมิ้นไหมเนี่ย
ใช่
ขมิ้นก็ใช้นะ โหมะนาวบีบงี้เหรอ อ๋อ ปกติเห็นปรุงในหม้อไปอะไรตกลงจะเป็นผัดหรือเป็นแกงหรือเป็นอะไรวะเนี่ย มีอะไรคาดเดา
แกง
แกงนะเออนี่ขมิ้น อือหือเทศหนักๆของอร่อยนี่ขายไม่ได้เนี่ย อือหือ แล้วก็นี่เลยครับผักชีหอม ใส่เข้าไป ให้เขาเตรียมใบมะกรูดด้วยนะครับน่าจะต้องใช้ เดี๋ยวจะไป ตั้งไฟครับน้องขอใส่ ส่วนประกอบที่คิดว่าต้องใช้แหละนะแล้วก็เป็นไฮไลท์แหละ ใบมะกรูดนี่อะไรนะบอกอีกทีนึงใบอะไรนะ
มันน่าจะ
คุณละ
คุระ นี่ สมุนไพรจากต่างแดนครับต้องไปหาในป่า แปลว่าอะไรยุทธ คุณรัก โอ้มันจะหอมว่ายังไงวะเนี่ยต้องดมอีกทีนึง
คืออะไรนะรัก
ไม่รู้อ่ะ
หรือว่ารักคุณ
เดี๋ยวพี่หอมหน่อยได้ไหมเผื่อพี่จะติดใจคุณรัก
Damatiki aina amen no mesame anumura.
อ๋อนี่แหละ
อืม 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 หอมอ่ะมันสมุนไพรมากกว่ายุทธ มันใบเหรอวะ หอมแปลกๆอ่ะนี่ดูนี่ครับใส่ในหม้อแล้วนะ เดี๋ยวจะไปตั้งไฟครับไม่ใช้มือขยำมันเนี่ย
ตัวนั้นไม่ถูกตัวอะไร
อืม
ไม่ใช่นะแล้วก็ใส่น้ำมันครับเนี่ย อืม
เป็นนึงอะเจ็บพี่กัน ไม่รัว
ครับนั่นคือน้ำครับ แกงนะ แกงคุณละ <laughs> เอาไป
คุณรัก
อือหือ มันช่างเป็นภาพที่น่าสนใจมากนะครับก็คืออันนี้รอสุกอย่างเดียวเลยใช่ไหมหนูถามเขาที
Ada mane be opo avaza ta kuja la he.
เออเอาละก็แบบ
ค่ะ
อ้าวรอสุกรอกินข้าวนะครับทุกคนเดี๋ยวตั้งโต๊ะแบบชิวๆเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับเนี่ยอย่าให้เสียชื่อพ่อหลวงห้วยแก้วล่างนะครับ ของฝากจากห้วยแก้วล่างโดยพ่อหลวงยุทธครับก็บอกว่าให้สาวมานอมาเก็บฟักทองกลับไปบ้านด้วยนะ อยู่นี่ก็ให้ควายกิน ควายตัวที่พูดอยู่หรือเปล่าไม่รู้ หลอกด่าผม สามนอ อันนี้เจ้าเรียกว่าอะไรเนี่ย มานอภาษามานออ่ะ
เลสะ
เดซะนะเออเอาไปทำอะไรกินอร่อยอ่ะ
ประมาณเลสะ คุยแน่ แค่อยากซีมาวิมี
อะไรวะ เนื้อหมูเอามากินเนื้อหมูนะ บ้านเจ้ามีไหมหาบ้านเขาปลูกไหม
วันนี้หินเนาะอ่ะชอบไหมเขาหาที่นี่นะ
อ๋อ
ไม่ปลูกไม่ปลูกด้วยเหรอ
ที่ขั้นเร็วรู้
ทำไมเขาไม่มีพื้นที่ปลูกอ๋อเขาไม่มีที่ปลูก ก็วันนี้ พายุทธบอกว่าให้เหมาสวนไปเลย เพราะงั้นเดี๋ยวควายมากินบ้านเขาเขารำคาญเขาจะไล่ผม <laughs> บรรยากาศดี เอาให้หมดเลยเอาให้หมดดูเอา นะเดี๋ยวจะให้น้องๆเอาของกลับไปนี่อีกลูกหนึ่งเนาะ เอา บรรยากาศดีมากครับทุกคนลองดู อะไรพายุทธ เออ เป็นคนมีน้ำใจนะแต่ว่าไม่มีตังค์ มาดูสาวมานอครับเปิดแกงแล้วสุกไหมเนี่ย อ๋อโถ ได้อยู่ นะครับ เขาจะชิมแล้ว มันต้องมีพระเอกไปชิมด้วยไง โอ้ดู ผมขอยาวมากเลย เป็นไงอร่อยไหมสาวมานอ ขาดอะไร
ยอมมาได้ให้ เสีย ขัดเกิน
เกลือนิดนึงเอาเลยเอา เดี๋ยวเขาจะปรุงเกลือครับแล้วผมก็จะชิมโอ้ยน่ากินมากเลย เวลาเจอกับข้าวที่มันเป็นบ้านๆสาวชาวบ้านสาวชาวป่าทำเนี่ยรู้สึกว่าแซ่บแซ่บขนาดยังไม่ได้กินนะ หูกบนี่ดูกบเป็นตัวเลยเขาจะตักกบไปดูหน่อยสามนอ อันนี้ให้พานเขาครับพานเขาได้อยู่โอ้เวลาเขาต้มเขาต้มกบเป็นตัวนี่นะ โอ้ไม่กล้ากินว่ะ เจ้ากินไหม
นี่เป็นดีแบบนี้นะ ไม่กิน
ไม่เจ้ากินไหมกบอ่ะ
นี่ นี่เป็นดีแบบนี้นะอีโด
ไอโด
ไม่กินค่ะ
ไม่กินเสร็จยุดแหละ ยุดหมายังกินเลย <laughs> พูดเล่นครับ อันนี้นะอันนี้ปลาที่กินนะพี่ชิมนะพี่ขอชิมปลานะ
อันนี้ไว้อันนี้
ตกลงแกงชื่ออะไรนะ
ไม่ที่จะไปใช้ไม่ซื้อตำรวจที่จะไม่ตีอะไรนี่นะ
อาซิอ๋อ
แกงชื่ออะไร
อาซิโตอาคุละ
เออนั่นแหละ <laughs> ซิโตคาคุระคุระคุระ คุระ
ว่าฮะ
อร่อยหอมมาก คือยนมันแอบกระซิบบอกพี่แน่หอมตั้งแต่ตอนยังไม่ทำเลยนี่คือทำเสร็จแล้วอร่อยนะงั้นเรากินข้าวกันนะครับโอเค ลองได้กินกบวันนี้
จะร้อย
เอาให้หมดเลย
นะคะ
หนึ่งอย่างผ่านไป ในฐานะที่เป็นพ่อหลวงบ้านห้วยแก้วล่างขอให้ยุทธลองชิมแกงที่น้องเขาทำหน่อย เอากบยังไม่เคยทำยกให้ตวงเลย
ผมอยากกินไอ้เนี่ยใบคนรักคนรัก
สมุนไพรนะ <laughs> อะไรนะ
<laughs> ใบคนรักเนี่ย
คนรักนะเออ ไอ้สายหนูกินได้เลย
ชิมครับชิมชิม
เดี๋ยวว่าจะลองกินกบอีกสักทีเนี่ย
ลองครับลอง
กบธรรมชาติไม่ให้กบเลี้ยงเนื้อมันจะแน่นแล้วมันจะอร่อยมากกว่าจริงๆนะครับผมไปกินที่ลาวมาแล้ว น้องๆที่เป็นคนลาวเขาทำเครื่องถึงมันอร่อยอันนี้คือเป็นสาวมะนอทำจะลองกินดูครับว่าเครื่องนี้เป็นขนาดไหนแต่ว่าปลาสังแงะวันที่ทำก็คือโอ้ย ถูกใจมากไม่เหลือ
ไม่เหลือ
เมื่อคืนยุทธบอกว่าจ้างมาทำอีกได้ไหมใช่ไหมบอกว่าอะไรนะ
อะไรนะครับ
บอกได้ <laughs> แต่ว่ากลัวอะไรกลัวผมมัดใจใช่ไหม <laughs> ผมจะเอาอย่างนี้นะตัดปีละกี่ครั้ง
ก็เลยนะ แต่นามันตีไปพูดเดียวเนาะ
นะ
อืม
สิ่งที่ว่าปุ่นกลา
อืม
อันนี้ว่าไอ้ที่ฟีนะเอาว่าแต่นามาพูดเอง
ตนานตะโพเนโพมันกลา
ปีละ ครั้งสองครั้งอะ
นะ สุดยอดนะดูเขาว่าเขาตัดขนาดไหนเอาลองดู
ใบนี้นี่มันออกรส อมเปรี้ยวหน่อยๆครับ
เอาเหรอนี่คือรอพูดคำใบถึงนี้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ใช่ไหม
ใบรักเลยใช่
ใบคุณรัก คุณรักคุณรัก ใบคุณรักนะครับ พี่ลองชิม เปรี้ยวอ่ะ
อมเปรี้ยวนิด
แปลกๆเออมันก็ไม่มันไม่ถึงขนาดผักกาดนิดเดียว น้ำหอมมันไม่ใช่ผักกาดใช่ผักกาดหรอไม่ใช่มั้งลูก อร่อยดีครับ เดี๋ยวชิมขากบก่อนไหม
ๆใช่ครับ
กบนะนี่คืออร่อยมาเลยก็คือนี่แหละโอ้ ไอ้สาหนูไม่กินนะลูก สาวนอไม่เคยกินนะเนี่ย เอาไหม
เขาไม่เคยกินค่ะเพราะกินแล้วแพ้แต่ก่อน
อืม
อ๋อ ลองกินนะครับขากบ อร่อยว่ะ มันกลิ่นไง มันกินกลมนะกินสมุนไพรแน่นๆเลยเนื้อแน่นๆด้วย เอา อร่อยมาก กบเด้งดึงเลยอ่ะ
เนื้อแน่น
โอ้อร่อยไหม
เนื้ออย่างสุดยอดเลยครับ
อุ้ย อืม
อืม
ถูกใจใช่เลยนะครับก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราก็จะเก็บข้าวของเดินทางออกจากในป่าครับบ้านห้วยแก้วล่างนะครับอีกหน่อยจะบอกก่อนนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นโฮมสเตย์ของน้องยุทธนะครับเดี๋ยวก็จะมีผม มาช่วยดำเนินการเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับใครอยากมาแนว adventure วิบากมาเสพธรรมชาติฟินๆนี่คือได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำที่นั่ง คุยโทรศัพท์ได้ด้วยแต่ถ้าขึ้นไปบนนู้น
ใช่ครับ
บนนู้นมีสัญญาณนะครับนะตรงนี้ก็จะมีอ่อนๆแต่ว่าเล่นเน็ตได้เลยก็ต้องบนนู้นนะโทรศัพท์พอมีอ่อนๆครับแต่บนนู้นจะได้เลยนะ อ่ะโอเคขอบคุณมากครับสาวมนอ
อืมเจ็บวิ
เจบุ้ย ขอบคุณมากนะอลิสา ขอบคุณมากนะครับพานยศนะไว้วันหน้าจะมางานแต่งด้วย ทำเสร็จแล้วอย่าลืมเอาเมียมาเฝ้าโฮมสเตย์ด้วยนะ
มีเมียแล้ว
<laughs> แฟนเขาอยู่ที่ไหนหนูบอกหน่อยดิ อยู่ที่บ้านหนูใช่ไหม
ค่ะ
แหมมาเขารู้กันหมดแล้วไปจีบสาวมาในซอยไม่รู้เป็นสาวอะไรเดี๋ยวจะพาไปดูแฟนยศโอ้โหสวยมากไม่รู้ว่าเขาคิดว่าเขาเป็นแฟนหรือเปล่าแต่เขาคิดอยู่คนเดียว ไปครับสวัสดีครับ